สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติค่ะ รายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN สอง รวมทั้งนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบสี่ ค่ะ ดิฉันสวิตตานาคานครนะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ท่านผู้ชมคะ เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ทางรายการก็อยากจะมาคุยถึงเรื่องโครงการพระราชดำริของทั้งสองพระองค์นะคะ ทั้งพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ วันนี้ค่ะ ดิฉันได้รับเกียรติจากคุณสุรชาติมาราศีผู้อำนวยการสำนักบริหารโครงการกรมชลประทานค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จานครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่ซีแพคนะคะตามที่เราวปอเรียกกันค่ะ
ได้ครับ ครับผมครับ
โครงการเราพูดถึงกรมชลประทานก่อนค่ะกรมชลประทานเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคของทั้งประเทศใช่ไหมคะพี่ซีแพค
ครับ ครับ ก็ก็ต้องนำเรียนอย่างนี้นะฮะว่า กรมชลประทานเนี่ยก็ก็ภารกิจหลักเนี่ยก็เป็นเรื่องของการจัดหาน้ำนะครับการบริหารจัดการน้ำนะครับไม่ได้บอกว่าเฉพาะเรื่องอุปโภคบริโภคก็เรื่องการเกษตร
ค่ะ ค่ะ
ก็ซึ่งเป็น ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศนะครับกรมชลประทานก็ได้ดูแล
ค่ะ
โดยเฉพาะในเขตชลประทานแม้กระทั่งนอกเขตชลประทานก็มีโครงการอีกหลากหลายอย่างอาทิเช่นโครงการป้องกันอุทกภัย ชุมชนเมืองสำคัญสำคัญก็มีหลายที่นะครับหาดใหญ่นะครับที่ผ่านมาอดีตยาวนานอุดรธานีอย่างนี้นะครับที่มีความสำเร็จเกิดขึ้นอยู่หลายแห่งนะครับครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะจริงๆพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงสนพระทัยเรื่องแหล่งน้ำเป็นอย่างมากท่านเคยรับสั่งว่าน้ำคือชีวิตและพระราชินีพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยท่านก็บอกว่าถ้าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่าซึ่งโครงการในพระราชดำริเรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ยกรมชลประทานก็ได้ทำมามากมาย
ครับ ครับถูกต้องครับ
หลายหลายโครงการเลยใช่ไหมคะจะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็ก็นำนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าของของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีพระราชดำริอยู่มากครั้งนะครับผมต้องใช้คำว่ามากครั้งและมากมายเลยนะครับแล้วก็ ในลักษณะที่บอกว่าน้ำคือชีวิตเนี่ยพระองค์ท่านได้พระราชทาน
ค่ะ
พระดำรัสไว้อยู่ครั้งหนึ่งนะครับก็ขออนุญาตขออ่านนิดนึงนะครับ ตั้งแต่ สิบเจ็ด มีนา สองห้า สองเก้า ที่พระตำหนักจิตรลดาและโหฐานนะครับ พระองค์ท่านก็บอกว่าความตอนหนึ่งนะฮะบอกว่าหลักสำคัญว่าต้องมีน้ำอุปโภคบริโภคมีน้ำใช้
ค่ะ
น้ำเพื่อการเพาะปลูกนะครับ เพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่นถ้ามีน้ำคนอยู่ได้
อืม
ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ไม่มีไฟฟ้าเนี่ยคนก็อยู่ได้นะครับ แต่ถ้ามีไฟฟ้าแต่ไม่มีน้ำ
อืม
คนอยู่ไม่ได้
อืม เพราะฉะนั้นน้ำสำคัญมาก
เนี่ยฮะก็ท่าน สำคัญที่สุดนะครับ ก็มองสิ่งที่พระองค์ท่านพระราชทานพระราชทานไว้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็มองเห็นว่าตรงนั้นอาจจะเป็น จุดเริ่มต้นบางอย่างนะครับ ที่ไปนำไปสู่เรื่องโครงการพระราชดำริเยอะแยะมากมายทั่วทั้งประเทศไทยเราครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ กรมชลประทานดูเรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำตามโครงการพระราชดำริเนี่ยได้ทำมามากน้อยแค่ไหนอย่างไรคะ
ครับก็ สิ่งที่ทำมานะครับ ขออนุญาตแยกเป็นสองส่วนแล้วกัน
ค่ะ
สิ่งที่ทำมาแล้วกับสิ่งที่จะไปสู่ข้างหน้า ยังยังอาจจะใช้คำว่าคงค้างหรือต้องทำต่อเงี้ยนะครับ ก็ในส่วนที่ดำเนินการมาแล้วเนี่ยก็แยกโครงการเป็นห้าประเภทนะครับ ก็ แยกเป็นจำนวนโครงการอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย โครงการเศษนะครับทั่วทั้งประเทศเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ในส่วนของประเภทงานเนี่ยก็คือว่าอันที่หนึ่งเรื่องพื้นที่ใหญ่หรือประชากรส่วนใหญ่ของประเทศก็คือเรื่องการเพาะปลูกนะครับ
ค่ะ
และการอุปโภคบริโภค โครงการประเภทที่สองเกี่ยวกับเรื่องของการ รักษาพื้นที่ต้นน้ำลำธาร โครงการที่สามเกี่ยวกับการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำ โครงการที่สี่เรื่องของการระบายน้ำนะครับ โครงการที่ห้าเกี่ยวกับเรื่องของการบรรเทาอุทกภัย ไม่ว่าจะเป็นชุมชนเมือง ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ สำคัญต่างๆของในภูมิภาคนะครับ มีอันนึงที่อาจจะขยายความนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เรื่องไฟฟ้าพลังน้ำเนี่ย
อืม
เราอาจจะสงสัยนิดนึงว่าเอ๊ะกรมชลประทานไปเกี่ยวอะไรในเมื่อมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีการไฟฟ้าภูมิภาคมีการไฟฟ้านครหลวง
ใช่ ค่ะ
ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าตั้งแต่สมัยที่กรมชลประทานก่อตั้งมาใหม่ๆนะครับหลังจากที่ ในหลวงรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมาถึงปัจจุบันเนี่ย สมัยก่อนกรมชลประทานก็จะเรียกว่าสัญลักษณ์ก็เรียกว่านาคเจ็ดเสียน
ค่ะ
เสียนหนึ่งก็ไปทำเรื่องไฟฟ้าเลยคือไฟฟ้าพลังน้ำ
อืมค่ะ
นำเรียนอย่างนี้นะครับบางท่านผู้ชมกับพี่แจนอาจจะไม่รู้นะฮะเขื่อนภูมิพลเนี่ย ไม่ได้เป็นการเรื่องของไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นผู้สร้างนะครับ
อืม
กรมชลประทานนี่แหละเป็นผู้สร้างเป็นผู้ก่อสร้างเองเลย
อ๋อ เป็นเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำค่ะ
นะครับ นะครับแล้วก็บิดาของของชลกรที่เรียกว่าสิ่งที่กรมชลประทานได้เทิดทูนก็คือหม่อมหลวงชูชาติกำภู
ค่ะ
เป็นผู้บุกเบิกแล้วก็
อืม
ไปประสานทุกเรื่องทุกราวจนถึงเรื่องใช้เงินกู้ของธนาคารโลกมาทำด้วย
อืม
นะครับ
ค่ะ
เป็นน่าจะเข้าใจว่าน่าจะเป็นเขื่อนใหญ่ที่สุดของประเทศ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยนู้นเป็นต้นมานะครับ
อืม
แต่ว่าพอดำเนินการแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์หลักอันแรกเลยคือผลิตไฟฟ้า
ค่ะ
นะฮะหลังจากก่อสร้างเสร็จแล้ว <coughs> เราก็มาว่าด้วยเรื่องของการบริหารจัดการน้ำแต่ ภารกิจทุกอย่างก็ถ่ายโอน <coughs> มอบให้หน่วยหลักของประเทศก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นผู้ operate ต่อนะครับกรมชลก็สร้างเสร็จแล้วก็ไปทำที่อื่นต่ออย่างเงี้ยครับก็ก็ก็นำเรียนว่าทำไมอาจจะมีข้อสงสัยในใจครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะว่าทำไมกรมชลสร้างเขื่อน
<coughs> ครับ ครับไปเกี่ยวกับไฟฟ้าอย่างไรใช่ไหมฮะครับ
แล้วก็ อ่าเขื่อนนั้นผลิตไฟฟ้า เขื่อนภูมิพลเป็นเขื่อนที่ผลิตไฟฟ้าหลักเลยช่วงนั้นนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ การพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ยเราพัฒนาทั่วประเทศถูกไหมคะ แต่ในแต่ละภูมิภาคเนี่ยจะมีลักษณะการพัฒนาที่แตกต่างกัน
ครับ ครับ ครับผมใช่ถูกต้องฮะอ่ายกตัวอย่างแล้วกันนะครับอ่าความแตกต่างอาทิเช่นภาคเหนือเนี่ยพื้นที่ก็จะเป็นต้นน้ำลำธารที่เป็นเขา
ไหมคะ ค่ะ
นะครับเป็นช่องเขาเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าลาดชันสูงนะครับเราก็พยายามมองว่าการสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ยอันที่หนึ่งหลักสำคัญก็คือว่าเราจะพยายามไม่ไม่ไม่ไปกินพื้นที่อะไรเยอะแยะมากมาย
อืม
อ่าด้วยความที่ว่าหลักวิศวกรรมชลประทานเนี่ย บอกว่า สิ่งที่เราจะต้องทำให้มีความแข็งแรงให้มีความประหยัดนะครับให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดเนี่ยมันเป็นองค์ความรู้หรือวิชาการที่ พี่ๆน้องๆชาวชลประทานร่ำเรียนกันมานะครับ
ค่ะ
ก็เราก็จะบอกว่าพื้นที่ทำเก็บน้ำให้มากที่สุดแต่เสียพื้นที่ป่าน้อยที่สุดอย่างเงี้ยนะครับเราก็ทำมาในภาคเหนือหลายแห่ง
ค่ะ
เยอะเลยนะครับ ต่อมานะครับพื้นที่ราบลุ่มภาคกลางนะครับอาทิเช่น ไล่ตั้งแต่ใต้จังหวัดนครสวรรค์ลงมาที่เรียกว่าปากน้ำโพเนี่ย
ค่ะ
วิ่งลงมาสักไม่ถึงร้อยกิโลเราก็จะเจอเขื่อนเจ้าพระยานะครับเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยถือว่าเป็นเขื่อนทดน้ำอเนกประสงค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับสร้างตั้งแต่นู่นเลยครับตั้งแต่รัชกาล หลังจากรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมารัชกาลที่เจ็ดนะครับ
ค่ะ
ระหว่างโครงการแล้วเริ่มสร้างจริงก็ตอนต้นรัชกาลของในหลวงรัชกาลที่เก้านี่แหละ
อืม
นะครับก็มาตอนนี้ก็ บรรเทาเขาเรียกว่าช่วยเหลือประโยชน์พื้นที่ยี่สิบสองจังหวัดภาคกลาง เจ็ดจุดห้า ล้านไร่
อ๋อค่ะ
นะครับแม้กระทั่งเรานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะคลองประปานะครับก็เป็นน้ำที่ได้รับการจัดสรรมาจากข้างบนนั่นแหละจากเขื่อนเจ้าพระยาก็มาจาก
อืม ค่ะ
เขื่อนภูมิพลสิริกิติ์แควน้อยนะครับแล้วก็ป่าสักก็มารวมกันแล้วก็จะมีเขื่อนทดน้ำตัวนี้ช่วยเหลือพื้นที่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยาก็เรียกเขื่อนเจ้าพระยา
ค่ะ เขื่อนเจ้าพระยา
อันนี้เป็นบริหารจัดการพื้นที่ลุ่ม
ค่ะ
สำหรับพื้นที่โรลลิ่งภาคอีสานเนี่ย
อืม
มันจะเป็นไม่ smooth นะครับพี่พี่แจนน่าจะพอนึกออกว่าขึ้นไปบางทีก็เห็นเขาบางทีก็เห็นลาบๆเงี้ยพอวิ่งไปสักพักก็เป็นเนินอีกแล้ว
อา ใช่ๆบางทีที่ราบสูง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะ เราเราก็จะไปทำลักษณะโครงการชลประทานขนาดเล็ก
ค่ะ
จำนวนมากเพราะว่า เราจะไปทำเขื่อนใหญ่เหมือนเขื่อนทดน้ำเจ้าพระยา
อืม
แล้วแผ่กระจายน้ำออกไปตั้งเจ็ดกว่าตั้งหลายล้านไร่เนี่ยมันทำไม่ได้
ตั้งหลาย ค่ะ
นะครับเราก็ต้องใช้เป็นโครงการขนาดกลางโครงการขนาดเล็กอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ให้เหมาะสมกับภูมิภาคลักษณะภูมิ
ใช่ให้เหมาะสมกับภูมิประเทศ
ภูมิประเทศ
และก็ภูมิสังคมนะครับ
ค่ะ
สำหรับภาคใต้ก็ถ้าใต้สุดเนี่ยก็จะเจอปัญหาดินเปรี้ยว
ค่ะ
น้ำมันขังแบบเขาเรียกว่าแล้วดินไม่ไม่ดีเลย
อืม
วิธียังไงก็ได้เอาน้ำระบายน้ำออกจากที่ลุ่มให้เร็วที่สุด
ค่ะ
ในบางช่วงเวลาที่ต้องการเงี้ยครับ
อืม
ก็ก็จะเจอหลายหลายที่ครับพลุโต๊ะแดงที่เคยได้ยินฮะ
อาค่ะ
หรือ โครงการ จะมีชื่อย่อยๆเยอะแยะไปหมดเลยครับอาที่เช่นในเขตจังหวัดนครศรีจังหวัดนราธิวาสจังหวัดยะลาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็สำหรับโครงการบรรเทาอุทกภัยเนี่ยก็ภาคใต้น่าจะมี มีโครงการที่เรียกว่ากรมชลได้ไปทำอุทกภัยหาดใหญ่
อืม
นะฮะอุทกภัยนครศรีธรรมราช แล้ววันนี้ก็มีการศึกษาเรื่องของบรรเทาอุทกภัยตัวจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อ๋อค่ะ
นะครับระนองมีหมดเลยครับตอนนี้
ค่ะ
งานด้านการศึกษาวางโครงการนี่ผมเข้าใจว่ามีเกือบทุกจังหวัดหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเราจะผลักดันหรือเน้นโครงการที่มีความสำคัญ
อืม
ตั้งแต่ใหญ่ ลดหลั่นลงมาหาเล็กตามลำดับครับ
ค่ะ
ตามกำลังงบประมาณที่มีครับ
ค่ะ นี้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการพัฒนาแหล่งน้ำที่กรมชลได้ทำเนี่ย มันจะเป็นการเนื่องจากพระราชดำริ คือพระองค์ทรงรับสั่งให้ทำหรือว่ายังไงคะ ถึงจะจัดเป็นโครงการแนวพระราชดำริ
อ๋อ ก็ก็มีก็มีแยกแยกแยกได้หลายอย่างนะครับอาทิเช่นนะครับอันที่หนึ่งพระองค์ท่าน
ค่ะ
พูดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วกันนะครับ
ค่ะ
พระองค์ท่านก็ได้แปรพระราชฐานไปทั่วประเทศได้ไป เยี่ยมพระสงฆ์นิกรทั่วประเทศท่านก็เล็งเห็นหลายเรื่อง
ค่ะ
แล้วต้องต้องบอกว่างี้นะครับบอกว่าห้าสิบปีที่แล้วสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบปีที่แล้วเนี่ย ประเทศไทยเราวันนั้นกับวันนี้ความแตกต่างมันก็ยังเยอะอยู่ถิ่นทุรกันดารพื้นที่ชนบทมันก็ยังมีความรู้สึกว่าแร้นแค้นนะฮะโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยหรือภาคเหนืออย่างนี้เป็นต้นนะครับ
เยอะมาก ค่ะ
พระองค์ท่านไปเล็งเห็นเองแล้วก็จะเห็นตรงเป็นตรงแผนที่เห็นไหมฮะ
ใช่ๆ เห็นภาพติดตาเลยค่ะ
<coughs> แผนที่เนี่ย สิ่งที่ ถ้าไปซูมแผนที่ของพระองค์ท่านได้จะเห็นว่าจะมีรอยดินสอขีดเป็นเส้นขอบเป็นเส้นขอบน้ำบ้างเป็นเส้นขอบเป็น contour แยกแล้วเป็นแง่งแง่งแง่งไอ้แง่งแง่งบางทีถ้าภาษาชลประทานเราจะรู้ละนี่นี่ท่านบอกว่าอันนี้เนี่ยแนวคลองไปอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
ท่อส่งน้ำไปอย่างเงี้ย
อ
ไอ้เป็นืวงวงเป็นตามขอบ
ม
contour ไอ้นี่ละอ่างเก็บน้ำแต่ถ้าเป็นสีเข้มเป็นเป็นเป็นสี่เหลี่ยมเป็นเป็นกั้นตามตัวลำน้ำนี่ว่าอาจจะต้องเป็นฝายหรือประตูน้ำเราก็เอาทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ตั้งแต่สมัยท่านอาจารย์ปราโมทไม้กัดเคยได้ยินใช่ไหมฮะอดีตอธิบดี
อาเคยได้ยินค่ะ ค่ะ
ท่านก็จะให้น้องๆมาแปลความต่อแล้วก็ไล่กันต่อ อันนี้ก็ต้องมองว่า
อืม
เป็นพระอัจฉริยภาพขององค์ท่านนะครับ
อืม ค่ะ
โดยที่ว่าอันเนี้ย พระราชดำริตรงเขาเรียกพระราชดำริตรง
ค่ะ
อันที่สองนะครับเป็นเรื่องของโครงการที่ราษฎรในพื้นที่ประสบความเดือดร้อนก็เรียกว่าถวายฎีกาหรือทำหนังสือขึ้นมา
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็เราก็จะมีสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือที่ว่าสำนักงานกปลเนี่ยเป็นผู้รับเรื่องราวต่างๆตรงนี้มาแล้วก็มาแยกแยะว่าหน่วยไหนจะเป็นผู้ปฏิบัติ
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นน้ำผิวดินส่วนใหญ่ก็เป็นกรมชลประทานนี่แหละนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลังๆนี่ก็เริ่มมองเห็นเป็นน้ำใต้ดินก็จะเป็นกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนี้เป็นต้นนะครับ
อืม อ๋อแยกผิวดินกับใต้ดินแล้วค่ะ
อ่าแยกแยกกันชัดนะครับแล้วก็เราก็มองว่า
ค่ะ
<coughs> สิ่งที่เป็นพระราชดำริเนี่ยก็ก็มีหลากหลายแบบไป เห็นด้วยพระองค์ด้วยด้วยพระเนตรของพระองค์เองอันที่สองก็เป็นฎีกา
ค่ะ อืม
อันที่สามก็เป็นเรื่องของ หน่วยงานนะฮะเป็นเป็นหน่วยงานละมีการ
ค่ะ
ร้องขอนะครับหรือประสานไปทางหน่วยที่เกี่ยวข้อง
อืม
แล้วก็มีการมาวิเคราะห์ว่าอันนี้จะนำทุนเกล้าเออนำทุนท่านไหมว่า
ค่ะ
สมควรจะรับเป็นพระราชดำริไหมอะไรเงี้ยแบบนี้ครับก็จะมีตั้งแต่ชั้นท่าน
อืมอืม
องคมนตรีเป็นผู้กรองงานพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็มีหลากหลากหลายแบบครับแล้ววันนี้ก็ยังมีสิ่งที่ต้องปฏิบัติอีกก็ของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็อีกร้อยกว่าโครงการของในหลวงรัชกาลที่สิบก็อีกร้อยเศษๆนะฮะ
ค่ะ อืม
ใกล้เคียงกันที่ต้องปฏิบัติต่อ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในชั้นงานศึกษาชั้นสำรวจออกแบบและเตรียมก่อสร้าง
อืม
ปีนี้ก็มีครับมีตั้งหลายโครงการนะครับปีนี้ปีหน้าก็มีครับ
อืม ค่ะ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในการพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ย ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการนี้ประสบกับราช ราษฎรตลอดทั่วทุกใน ในบริเวณนั้นเลยใช่ไหมคะ คือบางบางทีเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าบางทีเราพัฒนาแหล่งน้ำ
ครับ
เราอาจจะต้องมีการตัดป่าใช่ไหมคะตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็พัฒนาแหล่งน้ำ
อ๋อ อ๋อฮะฮะฮะ ครับ
ซึ่งพระราชินีบอกว่าถ้าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ
ครับ
ฉันจะเป็นป่า
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องไปคู่กันใช่ไหมคะพี่สิทธิ์คะ
อ๋อใช่ครับก็คือต้องต้องต้องเรียนพี่แจนอย่างนี้นะครับว่า เอ่อผมผมมองในมุมของการพัฒนาก่อนนะครับการพัฒนาทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
เอ่อสิ่งที่ประโยชน์เยอะเลยแต่ก็สิ่งที่ได้ผลกระทบก็มีตามนะฮะ
อืม ค่ะ
ผมผมเทียบก็ได้เราตัดทางหลวงสายหนึ่งอะมอเตอร์เวย์เนี่ยอะง่ายๆนะฮะหรือเราไปสร้างรถไฟความเร็วสูงที่วันนี้เราทราบว่าจะมีเส้นสนามบินสุวรรณภูมิไปอุตภเปา
อืม ค่ะ
แล้วก็ย้อนมาที่ดอนเมืองเราเนี่ยนะครับ ชุมชนแออัดมีนะฮะ หมู่บ้านหรือชุมชนตามรายทางมีต้องออกเนี่ยผู้เดือดร้อนเยอะแยะเลยแต่เราก็ต้องบรรเทาให้เขาสร้างที่อยู่ใหม่ไหมหรือทำเป็นค่าชดเชยที่ดินทรัพย์สิน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับหรือจัดหาสาธารณูปโภคในชุมชนใหม่ที่เขาไปอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็เช่นกันนะครับของกรมชลประทานเนี่ยอาจจะความโชคดีก็มีอยู่นิดนึงตรงที่ว่าไม่ได้ไปกระเทือนคนแบบย้ายคนออกทั้งตำบลย้ายคนออกทั้งอำเภอเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยเจอนะฮะแต่เราก็จะเจอแบบสร้างอ่างเก็บน้ำแล้วจะมีน้ำท่วมพื้นที่ทำให้เกิดท่วมป่าร้อยไร่สองร้อยไร่ห้าร้อยไร่อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เราก็มีมาตรการซึ่งวันนี้เป็นถึงถึงถึงขนาดว่าเป็นมติครม.เรียบร้อยนะว่า เราจะต้องปลูกป่าทดแทนให้เขาสองเท่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิเช่นกรมป่าไม้กรมอุทยานสัตว์ป่าพันธุ์พืช
อืม
กรม กรมชายฝั่งนะครับกรม ผมจำชื่อยาวๆไม่ได้นะฮะกรมชายฝั่งเนี่ยก็จะรับผิดชอบงานพวกนี้แต่ว่ากรมชลประทานก็จัดหางบประมาณให้เขาไปทำเรื่องปลูกป่าต่อ
ค่ะ อืม
นะครับแต่เน้นอาจจะเน้น เน้น แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันอีกนะครับพี่แจน
ค่ะ
บางพื้นที่เนี่ย ทาง เขาเรียกว่าจะมีเคยมีสัตว์ป่าอยู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ
อาจจะเน้นพืชอาหารสัตว์ที่กินได้ สัตว์ป่ามากินอาหารพวกนี้แหละนะฮะ
อ๋อ แล้วแต่พื้นที่
อ่าแล้วแต่พื้นที่แล้วก็บางที่ก็เน้นเป็นปลูกไม้เบญจพรรณทั่วไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วแต่พื้นที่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 เป็น
อืม
ตามสภาพภูมิสังคมนั้นๆนะครับครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีการชดเชย
มีชดเชยฮะ
ในสิ่งที่จะต้องสูญเสียไปจากการพัฒนา
สูญเสียไป ถูกต้องครับ
ค่ะ แต่ประโยชน์ที่ได้รับมาก็มหาศาลเราเราคิดแล้วว่าประโยชน์ที่ได้รับมันมีความจำเป็น
ครับ มหาศาล ครับ ครับ
มากกว่า
ใช่ฮะใช่ฮะ
ใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้การสร้างเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ยากขึ้นทุกวันๆใช่ไหมคะ
ครับ ยากขึ้นทุกวันครับ เราเราเปรียบเทียบงี้ก็ได้ฮะผมผมพูดต้นชั่วโมงเมื่อกี้ว่าคำว่าเขื่อนภูมิพล
ค่ะ
อ่าถ้าเราเอาเขื่อนภูมิพลออกไปเลยนะฮะเอาออกจากแผนที่ประเทศไทยไม่มีเขื่อนภูมิพลเลยเนี่ยหรือเขื่อนสิริกิติ์ก็ได้คู่กันนะฮะเขื่อนพ่อเขื่อนแม่เนี่ยวันนี้ผมต้องนำเรียนพี่แจนไงพี่แจนจะต้องวันหนึ่งพี่แจนอาบอาบอาบน้ำได้แค่ครึ่งครั้งนะฮะ
อืม ค่ะ
<laughs> นึกภาพนึกภาพออกไหมฮะ
อืมเราจะชีวิตเรา
ปกติพี่แจนต้องอาบเช้าเย็นเช้าเย็น
ชีวิตเราจะลำบากไปเยอะเลยใช่ไหมคะวิถีชีวิตของเราเนี่ย
<laughs> ครับหรือหรือหรือเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะต้องซักผ้าต้องโอ้โหล้างบ้านล้างรถขนาดใหญ่เนี่ย
อืม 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 อืม
พี่แจนอาจต้อง รถเราเนี่ยเปื้อนอีกแล้วแล้วเปื้อนเป็นเดือน <laughs> กว่าจะมีน้ำมาล้างให้อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอันนี้ล้างล้างทุกวันยังได้เลยใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นง่ายๆ
<chuckles> อืมอืม อืม ใช่ๆ ค่ะ
แล้วสิ่งนี้จะอยู่ติดกับเราไปชั่วชีวิต
ค่ะ
สร้างแหล่งน้ำอันนึงไม่ใช่บอกว่าห้า ห้าเดือนลบทิ้งเสีย
อืม
ไม่ใช่แบบเครื่องยนต์นะฮะ
อา
อ่างเก็บน้ำเนี่ยเป็นถาวรวัตถุที่ถาวรจริงๆ
ค่ะ
นะครับเราเราไม่ค่อยเห็นว่าสร้างไปแล้วห้าปีสิบปีพังทลายเสียหายหมดไม่ไม่เคยเห็นนะครับ
อืมอืม อืม
เราเราก็สร้างด้วยหลักวิศวกรรมที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ครับ
และประโยชน์ก็ตลอดไป
ตลอดไปครับ
ตลอดไป แล้วเราดูแล้ว
ครับ
แล้วโครงการที่ เอ่อ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยได้
ครับ
ได้มีนะคะ อย่างเช่น โครงการป่ารักน้ำ อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
พี่ซีแพคได้เคยสัมผัสหรือว่ารู้เรื่องราวแบบนี้ไหมคะ?
เอ่อผมผมนำเรียนเป็นประวัติย้อนหลังดีกว่านะครับเพราะว่าอดีตน่าจะสักเอ่อหก
ค่ะ
หกถึงสิบปีที่แล้ว
ค่ะ
จริงๆผมรับราชการครั้งแรกผมก็อยู่ภาคอีสานมาตลอด
อืม
บรรจุรับราชการอยู่ที่โครงการชลประทานอุดรธานีและในห้วงเวลาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง หกสิบ เนี่ย
ค่ะ
ผมอยู่ที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครนะครับสิ่งที่ได้ซึมซับเรื่องราวที่ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็สิ่งได้พบกับตัวเองนะฮะว่าตั้งแต่ที่พระองค์ท่านแปรพระราชฐานส่วนใหญ่เป็นฤดูหนาว
ค่ะ
ช่วงช่วงก่อนจะถึงปีใหม่เนี่ยช่วงนั้นก็เป็นฤดูหนาวพระองค์ท่านก็แปรพระราชฐานไปที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศนะครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยพระองค์ท่านจะเน้นหรือออกพื้นที่ดูเรื่องแหล่งน้ำเป็นหลักเลย
ค่ะ
นะครับและอื่นๆและเรื่องความเป็นอยู่ทุกสุขของราษฎรพระสงฆ์นิกรในขณะเดียวกันสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยก็ได้เคียงคู่ไปแต่พระองค์ท่านก็จะมุมมองอีกแบบหนึ่งอาทิเช่นเรื่องของศิลปาชีพ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะเรื่องของการเย็บปักถักร้อย
ค่ะ
ขณะเดียวกันถ้าในหลวงรัชกาลที่เก้าไปดูเรื่องพื้นที่ป่าที่จะหรือพื้นที่ ช่องเขาพื้นที่ตรงนี้ที่ทำอ่างทำนั่นนี่นู่นพระองค์ท่านก็จะไปมองอีกมุมหนึ่งว่าอ่าเราก็จะดูแลหรือไปช่วยเรื่องปลูกป่าด้วยนะไปทำเรื่องโครงการป่ารักน้ำด้วย
ค่ะ อืม อืม
สิ่งสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ เกิดที่ในจังหวัดสกลนครนั่นแหละนะครับโครงการป่ารักน้ำเนี่ยเราก็จะ
ค่ะ
ทราบแต่จริงๆแล้วเป็นอำเภอเล็กๆนะครับอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครเนี่ย
ค่ะ
จริงๆ story อำเภอสองดาวก็ยาวนะครับถ้าเราผมไปเล่ามีอำเภอสองดาวมีอำเภอเต่างอยอำเภอสว่างแดนดิน
ค่ะ ค่ะ
สมัยนั้นเนี่ยก่อนปีสองห้าสองศูนย์เป็นต้นมาสองศูนย์หนึ่งเก้าเลยแถวนั้น
ค่ะ
พื้นที่สีแดงเนี่ยเนี่ยตรงนี้เขาเรียก
เป็นสีแดงเลยเหรอคะอืมค่ะ
สีแดงแถวนี้สีแดงหมดเลย นะครับเข้าใจนะไม่ไม่ขยายความนะ
เข้าใจค่ะ เป็นพื้นที่สีแดง
ซึ่งซึ่งพระองค์ท่านก็ต้องบอกว่าไอ้สิ่งที่จะ พัฒนาพื้นที่สีแดงเนี่ยให้ให้ ราษฎรมีความคิดมีความสามัคคีกลมเกลียวไม่คิดแตกแยกอะไรกันเนี่ย ก็น่าจะต้องว่าด้วยเรื่องการพัฒนานะครับซึ่งในหลวงพัฒนาเรื่องน้ำแต่
ค่ะ ค่ะ
พระองค์ท่านนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวงเนี่ยพระองค์ท่านก็ได้ไปดูเรื่องของโครงการป่ารักน้ำ
ค่ะ
คือคำว่าโครงการป่ารักน้ำเนี่ยผมขยายความอย่างนี้นะฮะว่า ไม่ใช่ว่า ในหลวงทรง ให้ทำเรื่องอ่างเก็บน้ำสมเด็จพระราชินีหรือพระนางเจ้าพันปีหลวงจะไปปลูกป่า
ค่ะ
คือการปลูกป่าเนี่ยสิ่งที่สำคัญอันนึงคือบอกว่า ป่านี่ต้องมีประโยชน์ให้กับราษฎรด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่าปลูกเพื่อให้มันโตอีกร้อยสองร้อยสามร้อยปี
อืม ค่ะ
บางส่วนก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเราอย่าลืมว่าการดำรงชีวิตของมนุษย์เนี่ยการหุงหาอาหารโดยเฉพาะถิ่นทุรกันดารไม่มีแก๊สหรอกนะฮะพี่พี่พี่แจน
ค่ะ ค่ะใช้ฟืน
พี่แจนนึกนึกออกว่าไม่มีแก๊สแน่ๆเอ๊ะเอาแก๊สจากไหนมา
ค่ะ อืม
เตาไฟฟ้าก็ไม่มีใช่ไหมครับก็ต้องใช้ฟืนก็ต้องใช้สิ่งที่ไม้โตเร็วพวกนี้มันยังประโยชน์ให้
อืม ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าชาวบ้านวิ่งเข้าป่าไปตัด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 
อืม อืม
ไม้ก็จะหายไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยก็
อา
พระองค์ท่านก็บอกว่าให้ปลูกไม้โตเร็วสามปีห้าปีตัดได้เลยอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
หรือถ้ามีเหลือนะครับถ้าเราชุมชนมีความจำเป็น ส่วนร่วมองค์กรภายในชุมชนเนี่ยอาจจะต้องกันพื้นที่ สวนป่าหรือตัวเองปลูกเนี่ย
อืม
มาทำบ้านเรือนมาทำสิ่งที่เราอยู่อาศัยแบบกระทัดรัดอย่างเงี้ยครับก็ได้ครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งพระองค์ท่านก็ได้บอกว่า ไม่ได้บอกว่าให้ปลูกป่าเพื่อเป็นร่มเงายืนยาวไปร้อยสองร้อยปี
อืม คือมีการออกแบบด้วยว่าปลูกป่าเพื่อใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
นะครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ ก็เป็นเรื่องของไม้โตเร็วอย่างเงี้ยครับครับ
ค่ะ และโครงการป่ารักน้ำเนี่ยก็เกิดขึ้นที่สกลนคร
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ ซึ่ง เอ่อ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงก็ได้เข้ามาทำโครงการนี้ด้วยพระองค์เอง
ใช่ครับใช่ครับใช่
อย่างนั้นเลยใช่ไหมคะแล้วทำให้พื้นที่นั้น หายจากการเป็นพื้นที่สีแดง ไปเลยใช่ไหมคะ
อ่าถูกต้องครับจริงๆแล้ววันนี้ถ้ากลับไปเยี่ยมอีกครั้งเนี่ยผมก็เคยเข้าไปนะครับที่ที่
ค่ะ
ที่อ่าที่ป่าติ้วแล้วก็ที่ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับที่ตำบล ถ้ำติ้วนะครับถ้ำติ้วก็จะมีวัดป่า จะมีพื้นที่
ค่ะ
ผมใช้คำว่าอะไรดีอะเหมือนกับว่าเราวิ่งถนนลาดยางวิ่งเข้าไปดีๆเนี่ยมันก็จะไปสุดอยู่เขตที่เขาเป็นเขตรักษาพันธุ์เออเป็นเขตเขตของเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาอยู่
ค่ะ
แล้วบริเวณใกล้ๆกันก็มีวัดวัดป่าซึ่งโอ้ร่มรื่นมากนะครับ
อืม
แล้วก็พื้นที่ไปเนี่ยมันเป็นโอเอซิสเลย
ค่ะ
เป็นเหมือนกับว่า เอ๊ะเราเออทำไมมันเขียวชอุ่มไปหมดเลย
อืม อืม
ซึ่งถ้าเรารู้ประวัติของพื้นที่บริเวณเนี้ยถ้าถ้าเรามีบอกว่าอ๋อ
ค่ะ
เนื่องจากเป็นเรื่องของพื้นที่โครงการป่ารักน้ำแล้วก็ราษฎรก็ค่อยค่อนข้างจะกลมเกลียวเรื่องของการรักษาทรัพยากรสิ่งแวดล้อมพวกนี้ครับ
อืม ค่ะ อืม ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเลยใช่ไหมคะตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันโครงการนี้ก็ทำให้มันยั่งยืน
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ก็ก็มีขยายผลไปหลายพื้นที่นะครับขยายผลไปหลายจังหวัดเลยนะเรื่องโครงการนี้ครับ
ค่ะ อืม อืม
ครับ
ค่ะ แล้วอย่างกรมชลประทานได้ไปปลูกป่าต่างๆเนี่ย มันก็ทำให้เป็นการพัฒนาป่าธรรมชาติและแหล่งน้ำด้วยกันโดยที่นำ
ครับ
เอ่อ แนวทางจากพระ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า มา มาดำเนินการอยู่ถูกไหมคะ
ครับ เอ่อสิ่งที่เมื่อกี้ point ที่บอกว่าความชุ่มชื้นนะฮะพื้นที่ป่าเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเราเราผมผมยกพระราชดำริอันหนึ่งของศูนย์ภูพานจังหวัดเดียวกันนี่แหละสกลนครนะครับว่า
ค่ะ
เอ่อในมีห้วงเวลาหนึ่งเนี่ย ราษฎรบางพื้นที่ ก็ค่อนข้างจะเขาเรียกว่า ไปเน้นเรื่องการตัดไม้ทำลายป่านะครับไม่ใช่บอกว่าเอามาเพื่อสร้างบ้านตัวเองขนาดใหญ่นะฮะ
อืม
อาจจะการมีลักลอบเอาไปจำหน่ายเพื่อจะเป็นรายได้เข้าตัวเองเนี่ย
ค่ะ
นะครับพระองค์ท่านก็เลยเห็นว่าเออพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมหลายแห่งเนี่ย
อืมอืม
ก็มีพระดำริที่ศูนย์ภูพานเลยว่าเอออาจจะต้องพัฒนาเรื่องของฟื้นฟูป่าให้โตเร็วที่สุด
ค่ะ
พระองค์ท่านมองถึงขนาดว่ามีอ่างเก็บน้ำที่อยู่บนเชิงเขาบนเขาเนี่ย ผมผมเอ่ยชื่อเลยนะครับอ่างเก็บน้ำตาดไฮใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ท่านบอกว่าให้วางระบบท่อส่งน้ำแต่ไม่ให้ใช้งบประมาณที่สิ้นเปลืองหรือสูงใช้ท่อไม้ไผ่นี่แหละหาได้ในพื้นที่เนี่ยเยอะเลย
อืม ค่ะ
แล้วทำเป็นท่อใหญ่ท่อเมนภาษาเรียกทางของเรานะฮะ
ค่ะ
ท่อเมนท่อซอยท่อแยกซอย
ค่ะ
ให้กระจายเข้าป่าไปเลย
อืม
ก่อนที่จะปลายทางมาลงที่พื้นที่ศูนย์ศึกษาเนี่ย
อืม
นะครับระหว่างทางก็ให้น้ำอ่ะมันกระจายเข้าป่าที่มันเคยแบบถูกโค่นถูกทำลาย
ค่ะ
ให้เร่งการเติบโตให้ฟื้นฟูความชุ่มชื้นในดิน
อืม
ให้มากที่สุดเร็วที่สุด
โอ้
อันนี้ก็เป็นพระราชดำริอันหนึ่งก็มองเห็นว่าอ่างเก็บน้ำกับ
ค่ะ ค่ะ
ป่ากับความชุ่มชื้นอ่ะมันก็ไปควบคู่กันได้มันอยู่คู่กันอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ มันอยู่คู่กัน ค่ะ ทั้งสองอย่างต้องอยู่คู่กัน
เกื้อกูลกัน
ใช่ไหมคะ
ครับ
วันนี้ค่ะก็ต้องขอบพระคุณค่ะ พี่สุรชาติมาราศีนะคะ ผู้อำนวยการสำนักบริหารโครงการกรมชลประทานมากค่ะ ที่มาเล่าเรื่องโครงการพระราชดำริ เรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำให้เราได้ฟังนะคะ ก็ทำให้เราเห็นพระอัจฉริยภาพของพระองค์ที่ทำเพื่อปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริงนะคะ วันนี้ค่ะ รายการคิดเพื่อชาติหมดเวลาลงแล้วค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดเพื่อชาติได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์ TNN สอง หรือช่องทางโซเชียลมีเดียของทางสถานีค่ะ ดิฉันสวิตานาคานครและพี่สุรชาติมาลาศรีต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ